วิธีทำ Fit to Fly แบบออนไลน์ ใช้เดินทางเข้าไทยได้อย่างแน่นอน อันนี้ออฟการันตีและ จากที่เพื่อนๆในกลุ่ม GoNoGuide แฟนฝรั่งของเราเขามาแชร์กันเยอะมาก อ่าอันนี้ได้ทั้งคนไทยและคนต่างชาตินะครับ เพราะว่าคลินิกเนี้ยก็คืออยู่ในไทย แต่ว่าเอาอธิบายก่อนว่าทำไมถึงใช้ได้นะ เพราะว่าใบ Fit to Fly เนี่ยเราจริงๆไม่ได้ซีเรียสอะไรเลย คนตรวจเนี่ยเวลาเขาตรวจเนี่ยเขามองหาคำเดียว มีคำว่า fit to fly อยู่ในใบไหม อย่างอื่นเขาไม่ได้ดูเลย เพราะว่าแบบฟอร์มเนี่ยมันไม่ตายตัวเลย บางที่ก็ละเอียดมาก บางที่ก็มีแค่ สองประโยคเท่านั้นเองว่าคนคนนี้ fit to fly จบ ผ่านขึ้นเครื่องได้ ฉะนั้นคือเหมือนเป็นการซื้อลายเซ็นซื้อใบตรวจจากหมอมาเท่านั้นเองนะ ซึ่งขั้นตอนของเจ้าเนี่ยคือคือต้องบอกก่อนว่า มันหายากมากที่ออฟจะมาโปรโมทให้ใคร <laughs> เพราะว่าคือออฟไม่อยากโปรโมทให้ใครนะ แต่ว่าอันนี้คือเห็นว่ามันสะดวกจริงๆสำหรับเพื่อนๆที่จะกลับจากกลับประเทศไทย แล้วก็ค่าใช้จ่ายก็ถูกเพียงแค่ สี่ร้อย บาทเท่านั้น ซึ่งซึ่งราคานี้เราไม่ได้การันตีว่ามันจะขึ้นหรือเปล่าในอนาคตนะนะ อ่า แล้วก็คือมันทั้งสะดวกแล้วก็ ทุ่นค่าใช้จ่ายกับเพื่อนๆไปได้เยอะ แล้วก็ขั้นตอนเนี่ยก็ไม่ยาก แต่ข้อควรระวังนิดนึงคือเพื่อนๆจะต้อง มาทำไอ้ตรงเนี้ย ก่อนล่วงหน้าไม่เกิน เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงเหมือนกันนะ เพราะว่าขั้นตอนต่างๆเนี่ยเขาจะพยายามทำให้เหมือนกับการตรวจแพทย์ตามปกติทุกประการ ฉะนั้นเราก็จะมีการ นัดเวลา การนัดเวลาคือไม่ได้นัดเวลาเพื่อเพื่อเจอกับหมอ แต่นัดเวลาเพื่อที่จะเขาก็จะให้เราเนี่ยได้กรอกฟอร์มแบบออนไลน์ แล้วก็ภายในระยะเวลาไม่นานเขาตรวจเสร็จแล้วเขาก็จะออกใบ Fit to Fly ให้เราทันที แต่ถ้าเกิดเราต้องการคุยกับหมอจริงๆ เราก็สามารถ กดเพื่อขอนัดเพื่อขอคุย ซึ่งจะได้ภายในครึ่งชั่วโมง หลังจากหลังจากที่เรา request ไปก็คือจะคุยจริงก็ได้ถ้าเกิดใครต้องการ แต่ส่วนใหญ่ก็คือทำเพื่อเอาใบ Fit to Fly เฉยๆนั่นแหละ ก็ต้องบอกก่อนว่า อันนี้คือไม่ได้เป็นสปอนเซอร์ใดๆกับเราทั้งสิ้นนะครับ เราเห็นว่าสะดวกกับเพื่อนๆที่จำเป็นที่จะต้องใช้ Fit to Fly ในการที่จะเข้าประเทศไทยรวมทั้งคนต่างชาติด้วย ก็สามารถทำได้ด้วยเช่นเดียวกัน แล้วก็ค่าใช้จ่ายก็คือ สี่ร้อย บาทนะครับ ก็คือจ่ายทางออนไลน์นี่แหละนะ ก็คือเว็บไซต์นี้เดี๋ยวลงลิงก์ไว้ที่ใต้วิดีโอ หรือถ้าเกิดใครจะค้นหาเองนะ ก็เนี่ย Med Consult เนี่ยใช่ไหมก็ค้นหาใน Google คำนี้ได้เลย พอเข้ามาที่อันนี้คือเป็นหน้าจอนัดหมายแล้วนะ ก็คือหาหน้านี้ให้เจอหรือดูลิงก์ใต้วิดีโอของเรา เสร็จแล้วแล้วก็กดปุ่ม Book Now ตรงนี้ สีเขียวเข้มนี่ พอเรากด Book Now แล้วมันจะมีขึ้นมาทางด้านล่าง อ่า ก็ตอนนี้นะ ยืนยันก็คือตรวจ Fit to Fly ก็คือ สี่ร้อย อ่า ตรวจโควิด สามพัน นี่คือตรวจในไทย คนไทยจะเดินทางออกจากไทยไปต่างประเทศ ก็ตรวจได้ด้วยเช่นเดียวกัน วิธีการนัดหมายเหมือนกันเด๊ะเลย ครับ ไปโปรโมทโควิดให้เขาเพิ่มด้วยนะ เอ่อ ถ้าเกิดว่าอยากจะดูรายละเอียดนะ ของ Fit to Fly นะ จิ้มตรงนี้ Read more ตรงนี้นะ อ่า รายละเอียดตรงนี้ก็จะขึ้นมา เอาอธิบายขั้นตอนก่อนนะ อันนี้คือเขายืนยันนะ เป็น Fit to Fly Medical Certificate อ่า โควิด สิบเก้า นี่ไม่เกี่ยวนะ เป็นใบ Fit to Fly นะ ไม่ใช่คนละอย่างกับใบตรวจโควิดนะ อันนั้นน่ะหลายพันเลยไม่เกี่ยว อันนี้แค่ สี่ร้อย เอง อ่า เนี่ย Fit to Fly Certificate นะ ขั้นตอนเป็นยังไง ก็คือพอเรากด Book Now แล้วเนี่ย เราก็คือจะต้องเลือกวันและเวลาจริงๆ ซึ่งควรจะ เออแล้วเวลาที่เลือกเนี่ยเป็นเวลา Bangkok Time เป็นเวลาเนี่ย จี เอ็ม ที บวกเจ็ดเนี่ย ก็ ก็พิมพ์ไปว่า Bangkok Time ใน Google เนี่ย ก็จะรู้ว่าเวลาไทยเป็นกี่โมง อันนี้ทำให้ดูเลย Bangkok Time ใน Google เนี่ย ก็จะเห็นเวลาตรงนี้เป็นกี่โมง ก็คือ เอ่อ เราควรจะให้ไม่เกิน เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงก่อนเครื่องเราออกใช่ไหม หรือว่าไอเนี้ยไม่ซีเรียสมากอ่ะ มาทำแค่สักสองวันก่อนเครื่องออกก็ได้ เพราะว่าแป๊บเดียวมันก็ได้แล้วอะ แล้วก็ขั้นตอนที่สอง คือขั้นตอนแรกคือนัดวันเวลาก่อน ก็คือขั้นตอนของเขาจะคล้ายๆกับมีหมอมาตรวจให้จริงๆอะไรอย่างเงี้ยนะ ฉะนั้นก็เลยต้องมีการนัดแล้วก็ล็อกเวลาไว้ แล้วก็ขั้นตอนที่สองก็คือชำระเงินนะ ซึ่งเราก็จ่ายได้หลายช่องทางมาก จะจ่ายแบบถ้าคุณเลือก Pay Later เนี่ยก็คือจ่ายทีหลังเนี่ยก็คือเราก็จะเป็นการโอนเงินทางแบงก์ของไทยก็ได้ หมายถึงว่าเขาก็มีหมายเลขบัญชีธนาคารไทยหรือของ ยู เค ก็แล้วแต่ แล้วก็โอนเงินของไทยไปก็ได้ แต่ถ้าเกิดว่าเราไม่เลือก Pay Later เนี่ยเลือกเป็นจ่ายแบบ PayPal ก็ได้ อ่า หรือว่าจะจ่ายแบบบัตรเครดิตก็ได้ บัตรเดบิต บัตร เอ ที เอ็ม ปกตินี่ก็ได้ คือจ่ายทางออนไลน์ได้หลายช่องทางมาก โอเคครับ ก็คือข้ามข้อสามไปเลย ก็คือเป็นการจ่ายเงินนะนะ เอ่อ แล้วทีนี้ขั้นตอนที่สี่ก็คือพอเราจ่ายเงินไปแล้ว ก็จะมีขั้นตอนแบบสั้นๆ ส่งอีเมลมาให้กับเรา แล้วก็จะมีลิงก์ให้เรากรอกแบบฟอร์ม แบบฟอร์มที่เป็นข้อมูลให้เขาไปทำ Fit to Fly นั่นแหละ ซึ่งพอกรอกไปแล้วปุ๊บเนี่ย ก็จะเป็นการ generate ก็คือทำใบ Fit to Fly โดยอัตโนมัติ ออฟก็เดาว่าเขาน่าจะมีการตรวจคำตอบก่อนนิดนึง แล้วก็ออกใบนี้มาให้กับเราทางส่งกลับมาทางอีเมล แล้วก็ถ้าเราต้องการเนี่ย if required ถ้าเราต้องการ ก็จะขอทำ confirmatory video consultation คือการปรึกษาทางวิดีโอได้ ซึ่งจะปรากฏภายใน สามสิบ นาที หลังจากที่เรากรอกเสร็จแล้ว ฉะนั้นถ้าอยากคุยก็นะ รอภายใน สามสิบ นาทีหลังจากที่กรอกเสร็จแล้ว ก็เลยต้องมีการนัดเวลากันไงว่า อ่า คุณกรอกนัดเวลานี้ใช่ไหม แล้วก็เราก็จะรอคุยกับคุณเวลานี้ถ้าเกิดคุณต้องการ ถ้าเกิดว่ามีคำถามอะไรก็อีเมลนี้จบ อ่ะ อันนี้ออฟลองกดเลือกดูนะ แล้วออฟก็จะนัดเวลาเป็นอันนี้ละกัน สามสิบ มกราเลย แล้วมันก็มีให้เลือกเวลา นี่เป็นเวลากรุงเทพหมดเลยนะ ออฟก็เลือกไป แล้วก็ตรงนี้ก็คือให้เราชำระเงินก่อน แล้วก็คือกรอกชื่ออีเมล เบอร์โทรนี้ไม่ต้องก็ได้ เพราะว่าไม่มีดอกจัน แล้วก็กรอกอีเมลซ้ำอีกรอบหนึ่ง แล้วก็อันนี้วันเกิดไม่ต้องก็ได้แล้วแต่ เพราะว่าไม่มีดอกจัน เสร็จแล้วก็ติ๊กแค่อันนี้อย่างเดียว อันนี้คือรับข่าวสารไม่เกี่ยว แล้วก็ค่าใช้จ่ายคือ สี่ร้อย แล้วก็กด confirm ไป โอเค ก็คือต่อไปจะเป็นการจ่ายเงินก่อนใช่ไหมก็จะเป็น confirm order สี่ร้อย อ่า โอเค แล้วก็ตรงนี้เป็น option ว่าแบบแรกคือจะจ่ายผ่าน PayPal หรือว่าเอ่อจ่ายด้วยบัตรเครดิต บัตรเดบิต อ่า แล้วก็อีกอันหนึ่งคือเป็นโอนเงิน สมมติเราเลือกเป็นโอนเงินไป แล้วก็กด confirm หลังจากนั้นให้ไปเช็คอีเมลของเรานะครับ ก็จะได้เอ่อเป็นใบแบบเนี้ย invoice ให้ดาวน์โหลดนะ เอ่อถ้าขึ้นว่า payment receipt นี่ยังไม่ต้องตกใจ คือเราเป็นโอนเงินใช่ไหมเรายังไม่ได้จ่ายเงินเลย แต่ถ้าเกิดเป็นจ่ายผ่าน PayPal หรือบัตรเครดิตก็คือเราได้จ่ายไปแล้วเรียบร้อย แล้วก็คือรอวันที่ช่วงที่เรานัดเขาไว้อะไม่ใช่ว่าได้ทันทีนะ ก็คือต้องรอช่วงที่เรานัดเขาไว้ ก็คือเราเหมือนกับจ่ายเงินล่วงหน้าไปก่อนแล้ว พอเราเลื่อนมาหน้าสองเขาบอกว่าถ้าคุณจ่ายแบบ PayPal และและหมายคงหมายถึงพวกบัตรเครดิตด้วยนะ ก็คือเท่ากับคุณจ่ายไปแล้วไง thank you for your payment ก็คือจ่ายไปแล้ว แต่ถ้าเกิดคุณเลือกแบบ pay later เนี่ย มันจะมีเลขที่บัญชีอยู่ข้างล่างนี้ ซึ่งซึ่งต้องไปดูเอาเองในในใบที่เรากรอก แล้วก็หลังจากที่เราโอนเงินแล้วก็คือให้ส่งสลิปการโอนเงินเนี่ยไปที่อีเมลนี้ หรือหรือดูในใบที่เราได้มานะ แล้วก็หลังจากนั้นก็คือรอเวลาที่เราได้นัดเขาไว้ ถ้าเกิดนัดไกลๆก็รอหน่อย คือเราสามารถจ่ายล่วงหน้าได้นะ แต่ว่าเวลาที่เราจะได้ลิงก์จริงก็คือเวลาที่เรานัดเอาไว้ อ๋อ ตรงนี้เขาบอกไง เราจะส่งลิงก์เกี่ยวกับ online form ที่คุณจะต้องกรอกใบ Fit to Fly เนี่ย คุณจะได้ลิงก์นี้ สิบสอง ชั่วโมงก่อนเวลาที่คุณได้ book เอาไว้นะครับ ก็ book เมื่อกี้ สามสิบ มกราแล้วก็เวลาประมาณบ่ายสองเท่าไหร่ไม่รู้แหละ ฉะนั้นก็คงจะได้ สิบสอง ชั่วโมงล่วงหน้าใช่ไหมอ่า ก็คือก็กรอกไปแล้วก็ฟอร์มนี้ใช้เวลาแค่ สามสิบ วินาที กรอกแค่ชื่อเปล่า แล้วก็มันสำคัญมากนะ จะต้องกรอกข้อมูลที่ถูกต้องด้วยนะ อย่างเช่นแบบชื่อหรือข้อมูลตามพาสปอร์ตของเราต้องถูกต้องนะ แล้วก็เนี่ยรายละเอียดก็คือจะทำแบบ automatically เลยจะทำแบบอัตโนมัติไม่ต้องมารอคุย ไม่ต้องมารอคุย เพื่อที่จะทำใบ Fit to Fly ของคุณ ฉะนั้นไม่ต้องคุยแค่กรอกฟอร์มสำคัญมาก เราจะต้องเปิดฟอร์มนี้ภายใน เจ็ดสิบสอง ชั่วโมง ก่อนเวลาเครื่องของคุณออก ฉะนั้นเวลาที่เรานัดหมายเขาไว้ควรจะเป็นไม่เกิน เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงก่อนเครื่องออก ฉะนั้นเราควรจะมาทำตอนที่เราได้ ซี โอ อี มาแล้ว แล้วก็ดูเวลาในตั๋วเครื่องบิน เครื่องออกวันไหนก็นับขึ้นไปไม่เกิน เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงนะครับ ฉะนั้นถ้าทำแล้วมันเกินเวลาใบนี้ก็ใช้ไม่ได้นะ ต้องไม่เกิน เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงก่อนเครื่องออก อ่า แล้วก็คุณจะได้ใบ Fit to Fly นี้เป็น พี ดี เอฟ format ผ่านทางอีเมลนะครับ ก็คือเอาไปปริ้นเอาเอง ก็ถ้าเกิดว่ามีปัญหาใดๆเกี่ยวกับใบ Fit to Fly นี้ก็อีเมลนี้เลย หรือว่า WhatsApp อันนี้ก็ได้ ต่อมาอันนี้ก็เป็นรีวิวนะครับ จากเพื่อนๆในกลุ่ม GoNoGuide แฟนฝรั่งนะ ตัวเขาเองก็บอกเองว่าไม่ได้ขายของไม่มีส่วนได้ส่วนเสีย ส่วนพวกเราเองก็ไม่ได้ได้สปอนเซอร์จากคลินิกเจ้านี้นะ แต่ว่าอย่างที่บอกคือมันมีคนได้ทดลองมาแล้ว แล้วก็ใช้ได้แล้วจริงๆ ฉะนั้นก็เราเลยมาแนะนำกัน แล้วก็ค่าใช้จ่ายก็ไม่แพง เพราะว่าเราไปทำในต่างประเทศเนี่ยก็เสียค่าใช้จ่ายโดยใช้เหตุ ซึ่งเราไม่เห็นด้วยกับ Fit to Fly เลย ทำทำไมก็ไม่รู้ แต่ถ้าในเมื่อต้องทำแล้วมันแพงก็ถ้ามีที่ถูกกว่ามันก็สมควรใช่ไหม ตรงนี้เขาก็บอกว่าไม่ได้ขายของไม่มีส่วนได้ส่วนเสียค่ะ ขออนุญาตรีวิว Fit to Fly ออนไลน์ จ่ายเองทุกประการไม่พึ่งรัฐบาล ใช้แล้วผ่าน ราคาถูก สี่ร้อย บาท ใช้เวลาทำ ห้า นาที สำหรับคนไทยและต่างชาติ เราหาที่ออกใบ Fit to Fly ไม่ได้เลย เพราะเราบินวันจันทร์คลินิกในสวีเดนปิดเสาร์อาทิตย์อีก ซึ่งบางที่ราคาประมาณ ห้าพัน ถึง หนึ่งหมื่น บาท สำหรับออกใบ Fit to Fly จนไปเจอฝรั่งกลุ่มหนึ่งที่มีประสบที่ประสบปัญหาเดียวกันและได้ทางออกจากคลินิกนี้ คลินิกชื่อนี้ดูจากหน้าจอเองละกัน ก็คือเราพูดถึงมาตลอดอยู่แล้วนะครับ อันเดียวกับที่เราพูดในวิดีโอนี้แหละ แต่ทีนี้คือออฟก็ต้องการคำ confirm จากเพื่อนๆที่มาคอมเมนต์เหมือนกันว่าเออไปทำแล้วเป็นยังไง เพราะว่าเราก็คาบข่าวมาบอกเฉยๆนะ เรายังไม่ได้ลองเริ่มทำให้กับใครเลย ก็ว่าขั้นตอนเขาเนี่ยมันจะเป็นอย่างที่เขาพูดจริงๆไหมว่าแค่ทำออนไลน์อย่างเดียวเองจบ หรือว่าจะต้องมีการคุยหรือจะต้องมีส่งใบตรวจโควิดไหม ซึ่งในอีเมลเนี่ยเขาก็ย้ำเองว่าสำหรับคนไทยเองเนี่ยก็คือส่วนใหญ่จะไม่ได้ใช้ใบตรวจโควิด แต่ว่าถ้าเป็นต่างชาติจะยังไงต้องส่งใบตรวจโควิดก่อนไหม หรือว่าทำทันทีได้เลยเหมือนกัน แต่วงเล็บย้ำนะว่าไม่เกิน เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงก่อนขึ้นเครื่องบิน ฉะนั้นเวลาที่นัดหมายจะต้องเป็นตามที่บอก แต่ทีนี้สำหรับคนไทยที่จะจ่ายค่ากักตัวเองอาจจะต้องใช้ใบตรวจโควิดก็ได้นะ ฉะนั้นก็อยากได้คำ confirm อีกแรงนึงสำหรับคนที่ได้ใช้บริการเจ้านี้มาแล้วว่าตกลงคือแค่ออนไลน์อย่างเดียว หรือว่าต้องคุยกับคุณหมอ หรือว่าต้องส่งใบตรวจโควิดก่อนถึงจะทำได้หรืออะไรเงี้ยนะครับ ลองกันดูนะครับ ได้ผลเป็นยังไงอยากให้ช่วยแจ้งนิดนึงนะครับ วันนี้ก็ขอบคุณที่รับฟังนะครับ